สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
หนึ่งค่ะ เป็นลูกสาวคนโตของคุณพ่อองค์การอรันดรและคุณแม่พรทิพย์อรันดรค่ะ มีน้องชายหนึ่งคน
ศักดิ์ครับ เป็นลูกคนกลางของคุณพ่อแส คุณแม่เอี้ยน มีพี่ชายหนึ่งคนน้องชายหนึ่งคนครับ
เพื่อนสนิทของแม่เป็นคนแนะนำให้เรารู้จักกันค่ะ
ใช่เลยครับ ผู้หญิงคนนี้คือคำตอบของผมครับ
รักรักรักได้ยินไหมเธอ เธอเธอเธอได้ยินไหม รักรักรักฉันรักเธอกว่าใครเกิดมาเพิ่งใช้คำนี้กับเธอเท่านั้น เห็นแก่ความรักของฉันได้ไหม
ครั้งที่สองที่เจอกันพี่เขาก็ชวนเราไปขายลองกองค่ะ พอดีที่บ้านเขามีสวนลองกอง พี่ศักดิ์เขาเป็นคนที่ ดูแลเอาใจใส่เราดีอะค่ะ เวลาไปไหนมาไหนเขาก็จะคอย ดูแลเราตลอด ไม่เคยทิ้งให้เราเหงาใจ แต่ว่าที่ทำงานไม่รู้เขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะส่งเพื่อนสนิทเรา ไปดูดีกว่าค่ะ ว่าเป็นยังไง ไปเลย
เจ้าสาวของเราจะรู้ไหมว่า เราต้องมาทำให้เพื่อเขาเนี่ย ถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเพื่อนของเจ้าบ่าวกันนะคะว่าเจ้าบ่าวเป็นคนยังไงและทำงานอะไรบ้างตามมา
เพื่อนร่วมงานที่ขยันทำงาน
โอ
นะครับ
้ ค่ะ
ก็ไม่ค่อยได้หยุด แล้วก็เขาก็มีชีวิตมีโลกส่วนตัวของเขานะครับเขาจะชอบอยู่ตามภาษาของเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยครับ จะไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกับใครอะไรมากครับ
เออพี่คะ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 นะคะเอาละค่ะ
ครับ
พี่รู้จักพี่ศักดิ์หรือเปล่าคะ
รู้จักมานานแล้วครับ5-6 ปีแล้วครับ
อ๋อ5-6 ปีนะคะปกติแล้วพี่ศักดิ์เขาทำงานอะไรที่นี่คะพี่
แกเป็นนักประชาสัมพันธ์มือหนึ่งของที่นี่เลยของคลองแหก็ คิดว่า เจ้าสาวไม่ผิดหวัง
โอ้
นะครับ
เจ้าสาว
ที่อิจฉาเจ้าสาว ก็พี่ในฐานะเพื่อนร่วมงานนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนต่างวัยกับศักดิ์ด้วยนะครับ อายุก็ต่างกันพอสมควร ก็ขอให้ศักดิ์มีความสุขนะครับ พร้อมกับเจ้าสาว ให้มีความสุขกันทั้งคู่นะครับครับ
คุณพี่คะจริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้าบ่าวทำงานห้องเดียวกับพี่ไหมคะ
อยู่ห้องติดกันค่ะ เป็นเพื่อนข้างห้องค่ะ เคยแอบชอบเขาด้วย ค่ะ แต่ว่า
แล้วผิดหวังไหมคะผิดหวังไหมคะ
อ๋อไม่ผิดหวังพอรู้ว่าเจ้าสาวเป็นลูกของผู้มีพระคุณคนหนึ่ง
อ๋อ
เพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ
ก็เลยตัดความรู้สึกชอบออกไปซะแล้วก็เสียสละให้เขาไปเลย
ไม่ได้เสียสละก็ยังชอบอยู่
ก็ยัง
เขาชอบเล่นกับสาวๆอ่ะ
นั่นไงนั่นไงถึงคราวแตกหักนั่นไง
เป็นเรื่องจริงค่ะ
เป็นเรื่องจริงนะคะแต่ไม่ยอมเลิกกับพี่นะคะ
ใช่ อ๋อไม่เล่นด้วยไม่เคยเล่นด้วยเลย
ไม่เล่นด้วยอกหักคุณผู้ชมนะคะ
ก็ขอให้ทั้งคู่นะคะ ของรักกันอย่างมีความสุขราบรื่นแล้วก็คิดว่าคงจะราบรื่นอยู่แล้วแหละเพราะว่าทั้งเจ้าบ่าวก็เป็นคนดี
น้องเขาเป็นคนอารมณ์ดีไม่ดื้อมีเหตุผล ถ้าไม่เชื่อก็ลองไปถามคนสนิทเขาดูสิครับ
ดูจะเป็นตัวแรกเอ้ยลูกผู้ชายของพี่องค์การหรือเปล่าเอาไม่ใช่ลูกผู้หญิง ก็เป็นน้องที่น่ารักมากนะครับพอโตขึ้นมาปั๊บมาทำงานอยู่ที่ช่วงนั้นเทศบาลก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่คณะแพทย์นะครับก็มีความเก่งขึ้นมากเลยก็คือ
ผิดไปจากเดิมที่เราเคยเห็นเคยรู้จักมากเลย
ครับก็เราทั้งสองคงขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ก็ยินดีกับหนึ่งด้วย ที่ มีวันนี้จนได้ หนึ่งเนี่ย เป็นคนสวยเลือกได้ และผมก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขาเลือกนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดกับเขาแล้วสำหรับศักดิ์ ผมแสดงความยินดีด้วย ว่า คุณนะได้คนที่ ดีคนที่เก่ง ไปเป็นคู่ชีวิต ปกติแล้ว เขาจะเป็นห่วงกันไหมว่าผู้ชายเนี่ยจะต้องดูแลผู้หญิง ดีไหม แต่ว่าสำหรับกรณีนี้ <laughs> ผมมั่นใจเลยว่า <laughs> ชีเธอนั้นจะสามารถดูแลพี่ศักดิ์ได้ ยืนยันครับผม
ตอนแรก ๆ เจอเนี่ยหนึ่งเขาจะไม่พูดแล้วเขาจะอ้วน หลังจากนั้นน่ะหนึ่งเขาค่อยๆคุยเรื่อยๆ มากขึ้นแล้วก็พร้อมกับน้ำหนักที่ลดลง แล้วก็เป็นสาวสวยทำงานดีค่ะ เป็นน้องที่พี่จะชมบ่อยๆ ให้กับเด็ก ๆ ในชมรมว่าต้องทำงานให้เหมือนน้องหนึ่ง
ขอช่วยง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ช่วยงานแล้วก็ไม่รับผิดชอบงานดีมาก ต้องขอชมรักกันนานๆแล้วก็ให้พี่ศักดิ์ดูแลน้องหนึ่งดีๆนะคะ
ก็ได้คบกันไปสักระยะหนึ่งก็รู้จักนิสัยใจคอ แล้วก็บอกให้แม่ไปขอเลยครับ
You got me jumping like a crazy clown. And I don't need you, but you're putting down. Since I kissed his loving lips of wine. The thing that bothers me is that I like it fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me.
จะบอกอีกทีว่าฉันรักเธอ จะบอกให้ฟังว่าฉันค้นเจอความหมายของการมีชีวิตอยู่ ก็รู้จากเธอไม่ใช่ใคร จะบอกอีกทีเธอไม่เชื่อกัน จะบอกอีกทีว่าความสำคัญเธอนั้นเป็นที่หนึ่งเหนือผู้ใด และไม่มีใครนอกจากเธอ อย่ากลัวกับคนที่เขามันนินทา อย่ากลัวว่าในแววตาฉันมีใครเชื่อในรักเราเชื่อในหัวใจที่ฉันให้เธอได้ไหม ใครจะพยายามแทรกกลางระหว่างเรา รู้ไว้นะว่าเขาไม่มีวันเข้ามาได้จะไม่มีตรงกลางที่เหลือว่างเพื่อใครถ้าใจเรายังผูกกัน ใครจะพยายามยุยงให้สั่นคลอนรู้ไว้นะทุกครั้งฉันนอนหลับตาฝันเห็นแค่ภาพเรารักกันยาวนานจนถึงวันที่ฉัน แต่งงานกับเธอ